เป้าหมาย SDG ทั้ง สิบเจ็ด ประการ สามารถแบ่งแยกย่อยออกมาได้ สาม มิติหลักๆนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ที่เรานำเป้าหมายนี้ไปใช้ในการพัฒนาทุกภาคส่วนในประเทศ สวัสดีครับ ผมดรพรพรหมสุธาทร อาจารย์ประจำคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้าครับ ความยั่งยืน หรือการพัฒนาที่ยั่งยืน เราได้ยินคำนี้กันมากขึ้นในช่วงนี้ใช่ไหมครับ คำนิยามของคำว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น ถูกนิยามโดยคณะกรรมาธิการโลก ด้านสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาขององค์การสหประชาชาติ ได้ให้คำนิยามไว้ว่า การพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้น คือการพัฒนาที่สามารถตอบสนองความต้องการของคนในยุคปัจจุบัน โดยไม่ทำให้การตอบสนองความต้องการของคนรุ่นถัดไปนั้นลดลง พูดกันง่ายๆนะครับ ก็คือสิ่งใดที่เราสามารถมีในวันนี้ คนรุ่นหลังก็ต้องสามารถมีได้เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันเราใช้แนวคิดความยั่งยืนเหล่านี้นะครับ ในหลายๆด้านนะครับ เพื่อที่จะดูแลทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมให้ได้อย่างสมดุล เพื่อที่เราจะส่งต่อสิ่งที่เรามีในวันนี้ ให้คนยุคถัดไปให้ได้มีอย่างเช่นเดียวกันครับ จริงๆแล้วโลกของเรานะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องความยั่งยืนกันแค่ในยุคนี้นะครับ จริงๆแล้วเราสนใจเรื่องนี้เนี่ยมากันหลายทศวรรษแล้ว ครั้งแรกที่มีการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยในเวทีระดับนานาชาติ ก็คือการประชุมขององค์การสหประชาชาติ ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ ผู้นำจากประเทศทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาตกลงร่วมกันและเห็นความสำคัญในการปกป้องสิ่งแวดล้อม และเห็นตรงกันว่าการปกป้องสิ่งแวดล้อมนี้ เป็นการปกป้องความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รวมถึงความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการจัดการประชุมขององค์การสหประชาชาติ ติดตามเรื่องนี้มาเป็นระยะนะครับ สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับ ที่โลกของเราเผชิญการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง อุณหภูมิโลกของเราสูงขึ้นอย่างมากนะครับ รวมถึงมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยในทุกภาคส่วนทั่วโลก ผู้นำจากทั่วโลกเลยได้มาประชุมกันอีกครั้งนะครับ ในการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนในปี สองพันสิบสาม และก็มาตกลงกันนะครับ จนได้มาทั้งหมด สิบเจ็ด ประเด็นที่จะนำไปแก้ไขปัญหาเหล่านั้น เรารู้จัก สิบเจ็ด ข้อนั้นนะครับ ในชื่อว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goals หรือเราเรียกสั้นๆว่า SDG ครับ เป้าหมาย SDG ทั้ง สิบเจ็ด ประการ สามารถแบ่งแยกย่อยออกมาได้ สาม มิติหลักๆนะครับ มิติแรกก็คือมิติของทางด้านสังคมหรือว่าโซเชียล เป้าหมายที่หนึ่งนะครับคือการขจัดความยากจน สองคือขจัดความหิวโหย สามคือการมีหลักประกันทางด้านสุขภาพ สี่ก็คือการมีคุณภาพการศึกษาที่ดี แล้วก็ห้านะครับการมีความเท่าเทียมทางเพศ มิติที่สองนะครับคือมิติทางด้านเศรษฐกิจหรือ profit ครับ ประกอบไปด้วยเป้าหมาย SDG ที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่การสามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดได้ ต่อมาก็คือเรื่องของการที่คนในสังคมมีงานที่เหมาะสม มีความหมายแล้วก็เศรษฐกิจที่เติบโต ต่อมานะครับก็คือการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม รวมถึงโครงสร้างพื้นฐาน และเรื่องของการลดความไม่เสมอภาคในสังคม รวมไปถึงการสร้างเมืองและชุมชนอย่างยั่งยืนครับ และมิติหลักที่สามนะครับก็คือมิติทางด้านสิ่งแวดล้อม ประกอบไปด้วย การมีน้ำที่สะอาดใช้ การมีการวางแผนการผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน การต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ Climatechange และการรักษาทรัพยากรในน้ำรวมถึงระบบนิเวศบนบกครับ เราจะเห็นได้ว่าเป้าหมาย SDG สิบห้า ข้อที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม มิติที่สำคัญนะครับ แต่ใน SDG ข้อ สิบหก และ สิบเจ็ด ที่เป็น สอง ข้อสุดท้ายนั้น เป็นการเสริม สอง มิติที่ทำให้ สาม มิติแรกเนี่ยนะครับสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประกอบด้วยเป้าหมายที่ สิบหก นะครับคือการส่งเสริมสันติภาพและความยุติธรรมทั้งโลก รวมไปถึงเป้าหมายที่ สิบเจ็ด นะครับเป็นความร่วมมือและ partnership เนี่ยระดับนานาชาตินะครับ เราจะเห็นได้ว่าเป้าหมาย SDG ทั้ง สิบเจ็ด ประการนี้เนี่ยส่งเสริมนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีความยั่งยืนนะครับในทุกภาคส่วนได้ในสังคม และสอดคล้องกับเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่เรานำเป้าหมายนี้ไปใช้ในการพัฒนาทุกภาคส่วนในประเทศ วันนี้ทุกองค์กรเริ่มต้นในการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้ว คุณล่ะครับ เริ่มต้นสิ่งนี้แล้วหรือยังครับ